สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางกับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นยาง ยาวธรรมดาความหนา 0.5 ใช้ยิงในท่า Butterfly หรือว่าท่าผีเสื้อนะครับ ไม่ใช่ยางสูตรนะครับ เป็นยางธรรมดานะครับ เป็นยางยาว ความหนา 0.5 นะครับ ยางตัวนี้เขาก็จะนิยมนำไปเล่นในท่าผีเสื้อหรือว่าท่า Butterfly นะครับ ผมก็แนะนำได้ไม่มากเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะครับท่า Butterfly แต่ว่า ก็พอรู้ว่ามันต้องใช้ยางตัวไหนนะครับผม ที่มีขายก็จะเป็นความยาวธรรมดา นะครับ ยางความหนา 0.5 ตัวนี้นะครับ ผมเคยดู channel ที่เขายิงในท่า Butterfly ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่นยางบางๆนะครับ เพราะว่าท่า Butterfly นี้ มันต้องใช้ระยะยืดของยางมากกว่าท่าอื่นๆเลยนะครับ ใช้ยางยาวกว่าท่าอื่นๆด้วยซ้ำ นะครับ ก็ ถ้าใครที่เล่นอยู่น่าจะรู้เนาะว่าต้องใช้ยางแบบไหน แต่ว่าผมมีขายนะครับ ความหนา 0.5 สเปค 20 13 250 ความยาวยาง 25 เซนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ในแต่ละข้างยาว 25 เซน ถ้ายืดแล้วก็ประมาณเกือบเมตรนะครับผมเนาะเกือบเมตร นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ใครที่เล่นท่านี้อยู่เนาะหรือว่าใครที่กำลังจะฝึกนะครับ ต้องการยาง ที่ใช้ยิงในท่า Butterfly ก็ทักมาแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมส่งให้นะครับ